ดูแบบบ้านสวยมาก เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะตรงนี้ก็จะมีดาดฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านคำบอนตำบลสวนกล้วยอำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษมาส่งสันไทยให้กับลูกค้าพร้อมกับสกรูนะฮะ ทีมงานเรากำลังเช็คของให้กับลูกค้าอยู่ว่าส่งครบไหมตามที่ลูกค้าสั่งไหมนะครับ ซึ่งก็ตรวจสอบแล้วล่ะครับว่าครบตามจำนวนนะครับ หลังจากนี้ก็จะไปส่งต่อนะ เต็มคันรถเลย มีเหล็กแล้วก็มีสันไทย มีครอบข้างนะครับที่จะไปส่งต่อหมู่บ้านต่อไปไป นี่เป็นหน้างานที่ 2 ของวันนี้นะครับ อยู่บ้านป่าอ้อยตำบลสักเม็กอำเภอกันทรลักษ์นะฮะ ลูกค้าได้สั่งเหล็กแล้วก็หลังคาเหล็กเมทัลชีตแล้วก็สันไทยนะครับ ครบเลยดูแบบบ้านสวยมาก เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะตรงนี้ก็จะมีดาดฟ้าด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำคร่าวๆ2ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องครัว แต่บ้านสวยมากนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยก็หนึ่งในทีมงานส่งเหล็กของเรานะครับ พี่สองยกมือหน่อย <laughs> อย่างที่บอกครับใครที่สนใจเหล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กหลังคาเหล็กเมทัลชีตหรือว่าคอนกรีตผสมเสร็จนะครับหรืองานยกหนักยกเบา KK เคนช่วยได้ครับอย่าลืมนะครับคลังเหล็กกันทรลักษ์ครับที่ไม่ได้มีแค่เหล็ก ผมพร้อมไปส่งถึงหน้างานทุกงานครับไป